สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเข้าสู่ Channel Official P นะครับผมต๋องต๋องครับ อาจารย์ต๋องคามา tarot นะครับผมเข้าสู่การทำนายดวงนะฮะ ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะครับ แป๊บเดียวนะฮะ ก็ปลายปีแล้วเนาะ ผ่านไปกันค่อนข้างรวดเร็วเลยสำหรับปีนี้นะครับ 2564 นะครับ ลองคอมเมนต์กันมาดูนะฮะว่าแต่ละท่านปีนี้เจออะไรกันมาบ้างนะครับ ก็น่าจะหนักหนาสากรรจ์กันอยู่นะฮะโดยเนื่องสถานการณ์โควิดที่ยังต่อเนื่องมาเป็นปีที่2นะครับ ก็โหดพอสมควรนะครับผม ผมเน้นย้ำเสมอนะครับในการทำนายดวงของผมนะครับ การทำนายนี้นะฮะไม่ใช่การทำนายดวงที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น จะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ก็ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ ผมไม่ได้ทำนายในส่วนของดวงของคุณคนเดียวนะครับ ผมทำนายโดยทั้งราศีแนวกว้างนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเรื่องการทำนายนี้นะครับ ฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะฮะ ก็คือถ้าท่านใดที่ทราบลัคนาของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมก็ลองฟังดูนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ทราบในส่วนของราศีซึ่งไม่ยากนะฮะ ก็ดูจากวันเดือนปีเกิดคุณนั่นเองนะครับผม แต่ลัคนาเนี่ยจะต้องมีเวลาเกิดด้วยนะครับ เพื่อจะได้แม่นยำที่สุดนะครับผม การทำนายนี้จะพูดทั้งการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็ในส่วนของเรื่องสุขภาพ มีเกณฑ์ของเลขนำโชค แล้วก็แนะนำในส่วนของเรื่องการแนะนำการทำบุญให้กับตัวท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของเรื่องการทำนายดวงในเดือน ธันวาคม 2564 นี้นะครับผม สวัสดีฮะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 13 มีนาคมนะฮะ ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะ ชาวลัคนาราศีกุม คุณเป็นคนธาตุลมนะครับเรามาลองดูกันดีกว่า ผมขอ สับไพ่นิดหนึ่งนะครับ มา กุมเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรก Six of Swords Queen of Cups Ace of Cups The Empress ไพ่ดีนะ Six of Pentacles King of Wands Seven of Pentacles ครับ และสุดท้ายนะฮะ Knight of Wands นะครับ เดือนนี้โดดเด่นทั้งงาน ความรักนะจ๊ะ ไพ่ Major Arcana มา1ใบนะครับ ก็จะเป็น The Empress ขึ้นมานะครับ ถ้าใครที่ทำธุรกิจค้าขายนะครับ ของสวยๆงามๆ ของที่เกี่ยวกับการเกษตร นะครับ หรือว่าของที่มันหรูหราหมาเห่านะฮะ เดือนนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณจะปังมากนะครับ ธุรกิจของคุณจะแบบ ก้าวไกลในส่วนของเรื่องการงานของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับผม แล้วก็ เล็ง point ไปเลยว่าถ้าใครที่ อยากจะมีลูกนะครับ มีเกณฑ์นะครับ ที่จะมีเกณฑ์ได้ค่อนข้างสูง ถ้าคุณ plan มานานแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีสำหรับคุณนะครับ ในช่วงนี้ถ้าแบบอยากจะมีลูกมีบุตรในช่วงนี้นะครับผม เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ในส่วนของเรื่องการงานนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ <coughs> ราศีกุมครับ ช่วง ที่ผ่านมาก่อนหน้านะครับ ตัวคุณอาจจะประสบปัญหา นะครับ อะไรบางอย่างนะครับ อยากจะได้รับการคลี่คลายนะครับ ผมบอกได้เลยว่าปัญหาของคุณจะได้รับการคลี่คลาย ไปอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการงานและการเงิน เพราะว่าผมมองว่ามันจะมีเรื่องในส่วนของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยระดับหนึ่งนะฮะ <coughs> คือถ้างานมันไม่มีเนี่ย เงินบางทีมันก็อาจจะไม่มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การงานของคุณนะครับ จะได้รับการแก้ไขบางอย่างนะครับ ถือว่าเป็นนัยยะที่ค่อนข้างดีทีเดียว ไม่ต้องพยายามดิ้นรน ไม่ต้องพยายามแบบ หาเรื่องหาเนื้อหาตัวอะไรอย่างเงี้ย ให้มันตัวเองเดือดร้อนมากจนเกินไปนะครับ ก็คือมีปัญหาอะไรค่อยๆแก้ไปทีละเปราะปัญหาบางอย่างนะครับ มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ ปัญหาของคุณจะแก้ไขได้ดีนะครับ แล้วก็ จะมีคนที่เข้ามาหยิบยื่นช่วยเหลือคุณนะครับ สิ่งบางอย่างที่คุณยังยึดมั่นถือมั่นไว้นะครับ ผมมองว่าถ้ามันเป็นโอกาสที่บางทีเราต้องปล่อยมันไปบ้างนะครับ มันก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือ นะครับ หรือว่าทำให้ปัญหาเนี่ยมันเบาบางลงนะครับ ในช่วงนี้นะครับผม ด้วยความ nature ของคุณเนี่ย ช่วงนี้อารมณ์ของคุณอาจจะค่อนข้างอ่อนไหว ค่อนข้าง sensitive มีความรู้สึกว่า วิตกกังวลหรือว่าอ่อนไหวกับทุกเรื่องทุกรอบด้านง่ายๆนะครับโดยเฉพาะบางทีอาจจะมีคำพูดของใครบางคนเข้ามาทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกหวั่นไหวอยู่บ้างนะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย อะไรอะไรจะค่อยๆดีขึ้นผมต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำใจนะครับแล้วก็พยายามใจเย็นๆกับทุกสิ่งทุกอย่างไว้เดี๋ยวจะได้รับการช่วยเหลือเองนะครับใครที่ทำงานนะครับเป็นลูกน้องนะครับช่วงนี้เนี่ยต้องพยายาม ขยันแล้วก็พยายาม work hard ให้มากๆเลยผมยังไม่บอก play hard นะช่วงนี้คุณต้อง work hard ให้มากๆทำงานให้มีการวางแผนให้รอบคอบให้มากที่สุดนะครับจะต้องมีแผน A แผน B แผน C แผน D คือจะต้องมีแผนทุกสิ่งทุกอย่างรองรับไว้เนี่ยมันถึงจะโอเคมากที่สุดในช่วงนี้ งานถ้าทำงานธุรกิจการค้าขายการเจรจานะครับหรือว่าเป็นเซลล์หรืองานที่มันมีการประชาสัมพันธ์คุณจะทำได้ค่อนข้างดีจะมีลูกค้าเข้ามาติดต่ออาจจะเป็นลูกค้าที่เป็นรายใหญ่เลยด้วยซ้ำมาซื้อของที่เป็น มูลค่าค่อนข้างดีเลยอะนะฮะแต่ว่าตัวคุณเองก็จะต้องมีการวางแผนในการที่ปิดดีลกับลูกค้าให้แบบโอเคมากๆที่สุด นะครับแล้วก็ จะมีเงินเข้ามาเทให้คุณ ดีๆมากๆเลยเช่นเดียวกันนะครับผม ใครนะครับที่กำลังหาโอกาสนะครับหรือว่ากำลังไปสมัครงานใหม่อยู่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับในส่วนของเรื่องการทำงานของคุณนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังไว้สิ่งที่คุณกำลังรอคอยมันกำลังจะได้รับผล ตรงนี้มาเร็วๆนี้แล้วล่ะนะครับใครที่ทำธุรกิจในส่วนของการค้าขายเนี่ยผมบอกได้เลยว่าปังมากในช่วงนี้นะครับแต่ต้องอาศัยการที่ active นะครับแล้วก็ขยันให้มากขึ้นกว่าเดิม มากๆเลยอ่ะไม่ใช่จะบอกว่า100เท่าเลยนะเดี๋ยวก็จะโหดไปเนาะแต่ก็คือต้องเต็มที่ที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ ในส่วนของใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับคนที่เป็นเจ้าของกิจการในช่วงนี้เนี่ยผมมองว่าจะมีลูกค้าที่เข้ามาดีลงานกับคุณหรือว่ามีเข้ามาซื้อของกับคุณได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อาจจะมีการที่เหมือนเอาเงินมาวางมัดจำหรือว่าบางทีเขาอาจจะเอาของของคุณไปขายก่อนแล้วก็อาจจะแบบ มาจ่ายทีหลังอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะมีการวางมัดจำส่วนหนึ่งนะครับถือว่าเป็นเงินลงทุนอะไรประมาณนี้ซึ่งจะทำให้ได้รับเงินก้อน ระดับหนึ่งเลยถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับยอมแลกนิดนึงใจเย็นๆแต่ว่าคุณได้รับผลประกอบการผลประโยชน์จากตรงนั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนนะฮะ ยินดีด้วยนะครับในส่วนของเรื่องการงานของคุณ ใครที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่แน่นอนสบายใจได้นะครับแต่อาจต้องอาศัยการยื่นหลายๆที่นิดนึงนะแล้วก็ อาจจะมีคนที่แนะนำและตอนที่แบบว่าไปสัมภาษณ์หรือว่าไปสมัครงานเนี่ย ควรที่จะ อัธยาศัยดีๆให้มากที่สุดนะครับถ้าเป็นเพศหญิงคือต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็มีความสุภาพอ่อนโยน คุณอาจจะไปเจอนะครับในส่วนของเหมือนพวกผู้บริหารนะครับมาลองใจคุณในช่วงแบบเหมือนคุณไปสัมภาษณ์งานคือคุณจะต้องแบบเหมือนมี nature ที่อัธยาศัยดีนะครับแล้วก็มีการที่แบบเจรจาอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างเงี้ยนะครับคนรอบข้างเขาจะได้แบบเห็นและเอ็นดูคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม nice ให้มากที่สุดบางทีการเป็นตัวเองก็ได้แต่ว่าผมมองว่า nature ของคุณเนี่ยก็คือแบบถ้าอัธยาศัยดีเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คนรอบข้างเนี่ยยิ่งเอ็นดูคุณมากขึ้นนะครับชาวลัคนากุมนะ ต่อมานะครับในส่วนของเรื่องการเงินนะครับ <coughs> การเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยช่วงนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่า มีทั้งรายจ่ายรายรับเข้ามาพร้อมๆกันนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะแบบรายรับเข้ามานะครับแต่รายจ่ายมันเต็มที่เลยอะบางทีมันเลยอาจจะเหมือนบางทีอาจจะไม่มีเงินเก็บเลยด้วยซ้ำนะครับต้องแบบพยายามหา นะครับวิถีทางที่แบบเอาเงินไปแบบฝากประจำหรือว่าทำแบบเหมือนเป็นพวกประกันที่ เงินออมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นการบังคับตัวเองก็ได้เช่นเดียวกัน แม้ว่าจะมีเงินเข้ามามากมายหลายทางคุณก็ใช้จ่ายเก่งเช่นเดียวกันแม้ว่าจะเป็นการใช้จ่ายเพื่อปรนเปรอตัวเองนะครับอยากจะซื้อของสวยๆงามๆซื้อของกินนะครับหรือว่า ซ่อมดูแลบำรุงรถที่คุณใช้อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าใช้จ่ายในส่วนของเรื่องการรักษาสุขภาพของคุณนะครับบางทีคุณอาจจะมีเรื่องสุขภาพอะไรบางอย่างที่มันอาจจะจำเป็นที่อาจจะต้องใช้เงินตรงบริเวณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องสำรองเงินไว้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผม เรามาต่อกันนะครับที่เรื่องเลขนำโชคกันดีกว่านะครับเลขนำโชคสำหรับชาวลัคนา ราศีกุมนะฮะ จะมีเลขอะไรบ้างเอ่ย โอเคมา เลขนำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือน ธันวาคมนะครับ มีเลข 6 เลข 4 เลข 3 นะครับ เลข 1 นะฮะเลข 7 อู้เลขเยอะเนาะ มีเลข 1ผมทวนให้อีกทีนะมี 1 1ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ จะมีเด่นชัดๆเลยเนี่ยคือ 3 6 3 กับ 6 จะเด่นมากๆนะครับ แล้วก็จะมีเลข 7 จดใหม่นะ 1 3 4 6 7 เด่นที่ 6 3จ้ะ ลองดูนะครับ ถ้าจะเสี่ยงโชค แล้วก็เลขนำโชคของคุณนะครับ ก็จะมีเลขที่เกี่ยวข้องกับรถลาที่คุณใช้อยู่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะลองเสี่ยงโชคอะไรอาจจะมีเลขที่เกี่ยวข้องกับ รถลาที่คุณใช้อยู่ก็ได้นะครับ ลองไปเสี่ยงโชคดูนะฮะ เรามาต่อกันนะครับผม เลข เรามาต่อกันที่สุขภาพกันดีกว่านะครับ สุขภาพสำหรับชาวลัคนา ราศีกุมนะครับ ช่วงนี้เนี่ย อาจจะมีปัญหาในส่วนของพวกเข่าเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องดูแลนะครับ หา อาหารเสริมหรือว่าอะไรบางอย่างที่มาบำรุงข้อเข่ากระดูกของคุณนะครับ ก็จะดีเช่นเดียวกัน มีเกณฑ์ที่น้ำหนักขึ้นอย่างชัดเจน ผมต้องใช้คำว่าอย่างชัดเจนนะฮะ คือคุณอาจจะ enjoy eating หรือว่า ทานนู่นทานนี่ทานกระจุกกระจิก มากขึ้นนะครับ มันเลยทำให้น้ำหนักเพิ่มเติมมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายนะครับ มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน หา activity อะไรบางอย่างทำเพื่อทำให้แบบร่างกายคุณมันแบบมีการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่ทำงานที่เป็นแบบพวกออฟฟิศนานๆ นั่งนานๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะปวดหลัง นะครับ บริเวณช่วงหลังช่วงล่าง แล้วก็บริเวณก้นกบนะฮะ ก็อาจจะเป็นคนที่แบบขับรถนานๆก็ได้เช่นเดียวกันนะ ก็คือต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย บางทีมันอาจจะเป็นในส่วนของพวกออฟฟิศซินโดรมหรือว่านั่งนานๆจะจัดเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของพวกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทได้เลย แต่ว่าเท่าที่มองเนี่ยยังไม่ถึงขั้นรุนแรงขั้นนั้นนะ แต่ว่าอาจจะเหมือนอยู่ในเกณฑ์ที่แบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออยู่ช่วงแรก แต่คืออันนี้เตือนว่าให้ระมัดระวังไว้นิดนึงเพื่อจะไม่ได้แบบหนักหนาสากรรจ์อะไรมากมายนัก แล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของ เรื่องอุบัติเหตุสบายใจได้นะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลใจไป แต่ว่าไม่ใช่ว่าพอบอกว่าไม่มีในส่วนของพวกปัญหาอะไรตรงนี้เนี่ยก็ใช้ชีวิตประมาทเลยนะฮะ ก็คือต้องระมัดระวังตัวเองนิดหนึ่งนะครับผม เรามาต่อกันที่ เรื่องความรักกันบ้างดีกว่านะครับ ความรักสำหรับชาวลัคนาราศี กุมนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยสำหรับคนโสดนะครับ คนโสดมีเกณฑ์ที่อาจจะได้พูดคุยกับชาวต่างชาตินะครับ ต่างภาษา นะครับ ก็ได้เรียนรู้ได้พูดคุยกัน แต่ช่วงนี้ผมตั้งแต่เปิดมาดูตั้งแต่ ราศีแรกๆเนี่ยนะฮะ ก็แลดูแล้วเหมือนช่วงนี้อาจจะมีการที่คุยซ้ำคุยซ้อนกันหลายๆคนมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วก็บางทีอาจจะถ้าแบบยิ่งคุยกับพวกต่างชาติเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ให้มากๆ บางทีอาจจะไปเจอในส่วนของพวกสแกมเมอร์ พวกนักหลอกลวงต้มตุ๋นนะครับ จากทางแบบพวกออนไลน์ ซึ่งเรามีให้เห็นอยู่บ่อยๆ ถ้ามีใครที่แบบว่ามาเรียกร้องให้คุณแบบให้ ข้อมูลของตัวคุณให้กับเขามากๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มมีสัญญาณอะไรบางอย่างออกมาละ คุณต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ระวังไว้ให้มากๆที่สุด แล้วก็ อย่าใช้ความที่ใจดีของคุณจนทำให้คนอื่นเนี่ยมาเอาเปรียบคุณในช่วงนี้ต้องระวังไว้หน่อย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับ รู้สึกว่าเห็นหน้าแล้วต้องใจเหมือนเป็นคนที่คุณรอมานานนะครับ แล้วก็ สานสัมพันธ์กันได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียว แต่ว่า ตัวเขาเนี่ยจะเหมือนมามาไปไปไม่ได้อยู่แบบนานๆเลยอะ เพราะว่าอาจจะหนึ่งเลยมีงานที่เขาอาจจะต้องรับผิดชอบ หรือว่าต้องดูแล หรือว่าเขาทำงานต่างที่ต่างถิ่นที่คุณ อาศัยอยู่ มันเลยทำให้ อาจจะขาดช่วงการติดต่อบ้างในบางครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจไว้นิดนึงนะครับ อย่าด่วนใจร้อน อย่ารีบเร่งกับความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เอาใจใส่เขานิดนึง เพราะว่าเขาก็ต้องทำงานในส่วนของงานที่เขารับผิดชอบด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหา นิดๆหน่อยๆ เนื่องจากการเงินในครอบครัวของคุณนะครับ มันมีการใช้บางอย่าง แล้วอาจจะเกิดปัญหากันที่แบบว่าเงินไม่พอใช้ไม่พอจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคุยพูดจากันให้เคลียร์กันให้ชัดเจน อาจจะมีในส่วนของเรื่องหนี้สินนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดที่มีลูกนะครับ ก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับลูกของคุณ หรือว่าคนในครอบครัวของคุณ ซึ่งมันเป็นรายจ่ายที่จำเป็นหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่อนยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่อนเปรอกันอยู่ได้ แต่ว่าก็คือต้องพูดคุยกับแฟนให้อย่างชัดเจนนะ พยายามใจเย็นนิดนึง แล้วก็ท่านใดที่แบบแฟนเล่นหุ้นเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยก็คือต้อง พูดคุยหรือว่าให้คำปรึกษา เพราะว่าช่วงนี้แฟนคุณหรือตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวอยู่ ซึ่งกันและกันอาจจะต้องพูดคุยกันให้มากขึ้น หรือว่ามีปัญหาอะไรช่วยกันเคลียร์นะครับ จะได้แบบเหมือนไม่คีบความสัมพันธ์ที่แบบมันดูเงียบๆมากจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยสำคัญพอสมควรเลยเอาใจช่วยนะครับผม แล้วก็อย่างที่ผมบอกท่านใดที่มี plan ที่จะมีลูกมีบุตรอีกคนนึงเนี่ยมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะครับถ้าคุณ plan มานานแล้วหรือว่ามีโอกาสนะครับมันก็มี chance ที่จะเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับแล้วก็ เรามาดูในส่วนของเรื่องความรักนะครับอันนี้เป็นการแนะนำโดยใช้ไพ่ Oracle นะครับว่าครอบครัวของคุณนะครับความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะฮะจะเป็นยังไงบ้าง Keep an open mind ครับในช่วงนี้เนี่ยความรักของคุณนะครับก็คือ อาจจะไม่ได้ตรงสเปคของคุณนะครับหรือว่าอาจจะมันจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเพียงแค่ลองเรียนรู้ลองเปิดใจนะครับแล้วก็อย่าไปเหมือนคาดหวังในส่วนของเรื่องที่ว่าอัตลักษณ์บางอย่างหรือว่านิสัยบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตรงตามรูปแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม นิดนึงพยายามปรับหรือว่าลองคุยดูนะครับอาจจะได้เจอคนที่ดีคนที่ถูกใจของคุณก็ได้นะครับอันนี้เอาใจช่วยนะครับผม เรามาดูในส่วนของเรื่องการทำบุญกันบ้างดีกว่าการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้เนี่ยถ้าใครที่ไปวัด <coughs> นะครับอาจจะหาซื้อปลานะครับไป ปลาหน้าเขียงนะไปทำบุญไปปล่อยก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าไปทำบุญกับวัดที่ติดริมน้ำมีบริเวณน้ำอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยจะยิ่งดีมากถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณแล้วก็ท่านใดที่หาโอกาสนะครับไปไหว้อย่างพระแม่โพธิ์ศพ นะครับได้ก็ดีท่านใดที่แบบอยู่ที่ไทยอยู่ที่กรุงเทพนะก็ลองดูนะครับผมจะยิ่งเสริมอาจจะขอในส่วนของเรื่องการงานของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็การทำบุญเนี่ยอาจจะเหมือนถ้าท่านใดที่มีกำลังทรัพย์ลองทำบุญกับพวกที่เป็นคนยากไร้หรือว่าคนที่เขาขาดแคลนในส่วนของเรื่องการเงินจริงๆเนี่ยตรงนี้ก็จะดีมากๆอย่างพวกมูลนิธิอย่าง วัดพระบาทน้ำพุ โรงพยาบาลสงฆ์หรือว่า มูลนิธิบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนนะฮะอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับคุณลองไปหาดูตามโซเชียลเขามีแบบ เหมือนอยากจะให้ทำบุญนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะลองหาดูไม่ยากนะครับผมแล้วก็ถ้าทำบุญสังฆทานผมแนะนำนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ลองถวายน้ำนะครับลองถวายน้ำจะยิ่งดีมากๆเสริม ดวงชะตาให้กับตัวคุณอันนี้เป็นเคล็ดให้อย่างหนึ่งนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะถ้าตรงยังไงเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยมีอะไรลองคอมเมนต์กันด้านล่างก็ได้นะครับแล้วก็ เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะฮะเป็นดวงประจำปีนะครับ 2565 นะฮะติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดนะครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ